isuzu D-MAX หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้ All New เลยนะครับ Hi-Lander Cab นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นรถยอดนิยมนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ ยอดขายทะลุทลายเลยถล่มทลายเลยนะครับ คันนี้ใครกำลังมองหารถกระบะใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ หน้าหล่อมากนะครับ ผู้หญิงขับก็สวยมากจริงๆนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน ขายในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ ถ้าท่านใดกำลังมองหารถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ สนใจนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับใจธอร์ออโต้นะครับ และทีมงานธอร์ออโต้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ธอร์ออโต้ที่เดิมเช่นเคยนะครับ มีนบุรีนะครับ กรุงเทพมหานคร ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์ติดกับถนนใหญ่นะครับ ก่อนวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ มาแนะนำนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ ฝากลูกค้านะครับ ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามบริษัทของธอร์ออโต้ของเราไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ มา วันนี้นะครับ ผมมีรถ หล่อเลยหล่อๆเลยนะ ผู้หญิงขับก็สวยผู้ชายขับก็หล่อนะครับ คันนี้เป็นรถขวัญใจมหาชนเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ ที่เปิดตัวมายอดขายถล่มทลายเลยนะครับ ยอดขายเยอะมากนะครับ ป้ายแดงนะครับ คันนี้นะครับ หล่อมากดูด้านหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับ มาในสีบอลเทา สีบอลเงินนะครับ คันนี้นะครับ เป็น isuzu นะครับ D-MAX หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ แคปสูงนะครับ ตัวนี้เป็น Hi-Lander Cab ด้วยนะครับ ดู ตัวด้านหน้า หล่อมากจริงๆนะครับ คันนี้ ใครเห็นก็ต้องชอบนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นคล้ายๆเหมือนเขี้ยวเสือนะ สวยๆเลยหล่อๆเลยนะครับ คันนี้หน้าหล่อมาก คันนี้เป็นตัว All New เลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าได้ไฟหน้าแท้เดิมเลยนะครับ นี่ครับ มีไฟ daytime light นะครับ ไฟ daytime นะครับ สวยๆเลยตัดกรอบมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะครับ มาในโฉมแบบ โฉม All New นะครับ มาในโฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆเลยเป็น Hi-Lander Cab นะครับ ได้แม็กนะครับ แม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ แม็กมาเดิมๆ แม็กอัลลอยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ที่ สิบห้า สัปดาห์ที่ ห้า ของปีนะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะครับ ดูตัว โครงด้านในนะครับ สวยๆเลย ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมตัดต่ออย่างใดเลยนะครับ ใหม่กริบเลยนะครับ เป็นสภาพที่ยังดีอยู่นะครับ กระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นกระจกพับมือนะครับ ไม่ใช่พับไฟฟ้าอยู่นะครับ ตอนนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับ ของตัวกระจกเองนะครับ ส่วนกันศาสตร์ใส่มาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย กระจกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ส่วนด้ามจับนี้จะเป็นตัวโครเมียมนะครับ ด้านข้างมีบันไดขึ้นลงนะครับ อย่างสะดวกสบายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่ครับเปิดเข้ามาภายในนะครับจะเป็นคอนโซลหน้าสีดำนะครับจะตัดด้วยสีสีเทาดำนะตัวนี้สีสีเงินนะครับสีสีเทานะครับสวยๆเลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ สไตล์ทรงสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เปิด cab ได้นะครับ เดี๋ยวเปิด cab ให้ดูนะครับนี่ครับ cab ค่อนข้างกว้างนะ กว้างนั่งสบายเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ก็คือตอบโจทย์อีกคันหนึ่งเลยนะครับเป็นตัวยอดฮิตนะครับในปี สองพันยี่สิบ เลยเป็น All New นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ นะครับมาในรูปแบบยกสูงนะครับตัวนี้ cab สูง cab สูงนะครับไฟท้ายนะครับตัวนี้นะครับตัวไฟเบรกจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดไส้นะครับไฟถอยนะครับเป็นหลอดไส้ปกติเลยนะครับเป็น ดี ดี ไอ นะครับคันนี้ ตัวบันไดนะครับจะมาในรูปแบบของ คือทำเป็นแบบ ครอบชิ้นเดียวเข้าไปเลยนะครับเป็นแบบเป็นตัวโครงถังเข้าไปเลยนะครับสวยๆเลยนะครับตัวหนังสือโลโก้ยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ isuzu D-Max นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้นะใครที่กำลังมองหานะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเราจะมีเบอร์ด้านล่างไว้ให้นะครับ ตัวด้ามเปิดฝาท้ายกระบะนะครับจะเป็นตัวโครเมียมนะครับมีกล้องมองหลังนะครับจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห ไว้บรรทุกคงบรรทุกของสบายเลยนะครับตัวโครงสร้างนะครับ ด้านข้างนะครับเป็นไงครับรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมรอยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับฝาท้ายกระบะนะครับ รับประกันเลย warranty นะครับโครงสร้างดีแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ คันนี้ ถือว่าทำเบาะมาได้สวยมากนะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเลยนะครับตัวนี้ไม่มีไม่ปรับ ปรับเอ่อ ขึ้นลงไม่ได้อย่างเดียวนะครับปรับได้แค่เดินหน้าถอยหลังนะเท่านั้นเองนะครับกระจก ฝั่งคนขับเป็นปรับขึ้นลงออโต้นะครับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกคันหนึ่งนะที่ใครกำลังจะหารถกระบะนะครับเป็น smart cab นะครับตัว cab เปิดได้ด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยสามก้านแท้เดิมนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับวางสายรับสาย พูดได้ด้วยนะครับจอนะครับจะเป็นจอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอากุญแจก่อน ส่วนตัวจอนะครับตัวจอจะเป็นจอ touch screen นะครับตัวนี้จะได้จอ touch screen มาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับนี่ สวยๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นที่ เก็บของนะครับที่ใส่ของได้ตรงนี้จะเป็น ไฟไฟ ไฟผ่าหมากนะครับไฟฉุกเฉินนะครับ นี่จอจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับตัวจอเป็นจอทัชสกรีนสวยๆเลยนะจอใหญ่พอสมควรนะเชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี นะครับ iPad วิทยุได้หมดเลยนะครับคันนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับ แอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์เดิมโรงงานเลยนะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะครับเป็นเหมือนใช้เตากระทะนะที่หมุนปรับเพิ่มขึ้นลงนี่หมุนเอาหมุนเอานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับสาย ยู เอส บี นะครับเสียบได้ปกตินะครับ นี่ครับเสียบได้ปกติหมดเลยนะครับในส่วนในด้านหน้าตรงนี้นะเกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์หก speed นะตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ธรรมดาหก speed เลยนะครับเป็นถุงผ้า ปกตินะครับ ที่ใส่แก้วใส่ขวดใส่ของตรงนี้ได้ปกติเลยนะครับในส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับตรงกลางนะครับสวยๆเลยไมล์คันนี้ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบหก กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับคันนี้สวยมากจริงๆนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็รีบติดต่อเข้ามาจองกันได้เลยนะครับคันนี้ สวยๆเลยมาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ มา ในส่วนของเจ้า isuzu D-MAX หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้นะครับเป็นตัว All New นะครับ HI-LANDER Cab นะครับ นี่ครับโฉมหน้าหล่อๆเลยในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ใครหลายคนสนใจนะครับเป็นรถยอดนิยมนะครับของ ค่าย isuzu อีกหนึ่งคันนะครับฝากระโปรงนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับนี่ครับสวยๆเลยฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับ นี่ครับใหม่กิ๊บตัวโครงด้านขวาตัวรถมี เอ บี เอส มาให้นะครับคันนี้รอยมาร์กรอยแต้มสียังอยู่ครบนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนไฟหน้าได้เดิมเลยนะครับได้แท้เดิมนะครับตัวกรองกรองอากาศนะครับ นี่ครับดูตัวเครื่องนะครับเนียนกิ๊บนะครับไม่มี เอ่อรอยรั่วซึมของน้ำมันแน่นอนเครื่องแห้งๆเลยนะครับรอยนี่ครับดูตรงนี้ รอยเม็ดเนี่ยรอยแต้มสีนะครับสวยๆเลยนะครับยังอยู่เหมือนเดิมครบหมดนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับของตัวรถ นี่ครับตัวโครงนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับจะได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมเลยนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ใหม่กิฟนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันนะครับมี warranty หนึ่งปีนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับ บริการรถฉุกเฉินนะครับหนึ่งปีเต็มนะครับคันนี้นะฮะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้แคปสูงนะครับ คันนี้นะครับไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับอย่างที่บอกนะครับใครที่กำลังมองหารถนะครับกระบะไว้ใช้งานครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลยที่ตอบโจทย์นะครับคันนี้เราขายในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับถ้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถกระบะ isuzu นะครับ All New นะครับ cab สูงไว้ใช้งานนะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับตอบโจทย์ แน่นอนนะครับรับประกันเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับดูคลิปนี้จบและรีบเข้ามาจองกันได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมใจธอร์ออโต้และทีมงานธอร์ออโต้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ